สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตร กล้วยฉาบเนยน้ำตาล เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม สูตรที่ให้ในวันนี้ กล้วยกรอบอร่อยและเก็บได้นาน บอกละเอียดทุกขั้นตอน ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะเตรียมน้ำเปล่าและกล้วยน้ำว้าดิบค่ะ ในส่วนของกล้วยแนะนำให้ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าดิบที่แก่จัดนะคะ เวลาทำออกมากล้วยของเราจะได้กรอบแล้วก็สีสวยค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะตัดหัวตัดท้ายกล้วยนะคะ ลงไปแช่ไว้ในน้ำเปล่า ในส่วนของน้ำเราใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะ ก็ไม่ได้ใส่อย่างอื่นลงไปผสมนะ และในขั้นตอนนี้นะคะ แนะนำให้ตัดหัวตัดท้ายกล้วยลงไปแช่ไว้ในน้ำแบบนี้ เพราะจะทำให้ยางกล้วยหลุดออกไปค่ะ เวลาปอกจะได้ปอกง่าย ตอนนี้เราก็ได้ตัดกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำเปล่าแล้วก็เกลือค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นเกลือป่น ก็ใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันดี ในขั้นตอนนี้เราจะใส่เกลือลงไปด้วย จะได้ช่วยทำให้กล้วยของเราไม่ดำค่ะ พอเกลือละลายดีจากนั้นเราก็จะมาเริ่มปอกกล้วยกันเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนการปอกกล้วยเราก็ใช้เป็นมีดปอกผลไม้นะคะ ในส่วนของตัวมีดเราใช้เฉพาะปอกกล้วยนะคะ ก็จะมียางกล้วยติดเล็กน้อยค่ะ ส่วนวิธีการปอกกล้วยนะคะ ใครจะใช้เป็นวิธีการแกะเอาก็ได้นะ อันนี้ก็เอาตามสะดวกและตามถนัดของตัวเองเลยค่ะ ส่วนของเราก็จะใช้เป็นมีดแบบนี้เพราะสะดวกและง่ายดี ส่วนในขั้นตอนนี้ไม่ต้องกลัวว่ากล้วยของเราจะดำนะคะ พอเราใส่เกลือลงไปผสมค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะปอกกล้วยไปจนกว่าจะหมดค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปอกกล้วยเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะแช่กล้วยไว้ในน้ำเกลือแบบนี้ สิบห้า นาที กล้วยของเราจะได้ไม่ดำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่กล้วยไว้ในน้ำเกลือครบ สิบห้า นาที จากนั้นเราก็จะนำไปเทน้ำทิ้งค่ะ พอเทน้ำทิ้งเสร็จเราก็จะพักกล้วยให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นเราก็จะนำไปทอดค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำมันรอจนร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะสไลด์กล้วยลงไปค่ะ ส่วนการใช้ไฟในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นไฟแรงค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นไฟแรงนะคะ กล้วยของเราจะได้ไม่อมน้ำมัน และที่สำคัญน้ำมันจะต้องร้อนนะคะ เพราะเวลาสไลด์กล้วยลงไปแผ่นกล้วยของเราจะได้ไม่ดำค่ะ ในส่วนของมีดสไลด์นะคะ อันนี้เราก็ได้ใช้เป็นประจำ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็จะมียางกล้วยติดเล็กน้อยค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจมีดสไลด์นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์พิกัดไว้ให้ด้านล่างของคลิป สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ Shopee ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะสไลด์แผ่นกล้วยนะคะ ลงไปให้เต็มกระทะ จากนั้นค่อยมาดูกันค่ะ พอสไลด์กล้วยลงไปเต็มกระทะแล้วนะคะ เราก็จะนำกระชอนมาตีให้แผ่นกล้วยหลุดออกจากกันค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ตีอย่างเร็วเลยนะคะ ถ้าสังเกตว่าแผ่นกล้วยติดกัน แนะนำให้ใช้กระชอนตีให้หลุดออกจากกันเลยนะคะ อย่าปล่อยไว้นาน ถ้าปล่อยไว้นานแผ่นกล้วยของเราจะสุก แล้วก็จะทำให้แผ่นกล้วยติดกันค่ะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะทอดไปจนกว่าแผ่นกล้วยจะสุกดีค่ะ ถ้าสังเกตว่าแผ่นกล้วยของเรานะคะ เป็นแผ่นไม่สวย ก็ให้เราใช้กระชอนนะคะ จัดทรงให้สวยงามค่ะ โดยในขั้นตอนนี้แนะนำให้ตีตลอดเวลา เพื่อให้แผ่นกล้วยของเราเซ็ตตัวดีค่ะ พอเราทอดแผ่นกล้วยมาได้สุกประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านเพื่อให้แผ่นกล้วยของเราสุกเสมอกันดีค่ะส่วนในขั้นตอนการกลับด้านกล้วยนะคะ ก็ให้เรากลับด้านไปมาจนกว่ากล้วยของเราจะสุกเหลืองได้ที่ได้สีตามต้องการค่ะ พอทอดมาได้สักพักแผ่นกล้วยก็สุกเหลืองดีได้สีตามต้องการแล้วนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆ ก็ให้เราสังเกตที่ฟองอากาศนะ ถ้าไม่มีลักษณะฟองอากาศขึ้นมา ก็แสดงว่าแผ่นกล้วยของเราสุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะตักขึ้นแล้วก็สลัดเพื่อเป็นการไล่น้ำมันค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน พอตักกล้วยออกไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะสไลด์กล้วยลงไปต่อนะ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องรีบสไลด์ลงไปค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนนานก็จะทำให้แผ่นกล้วยของเราไหม้นะ ดังนั้นจะต้องรีบสไลด์ลงไปค่ะ ส่วนในขั้นตอนการสไลด์กล้วยนะคะ แนะนำให้เอาด้านสันของกล้วย หรือว่าด้านบนนะคะ สไลด์ลงไปจะทำให้แผ่นกล้วยของเราเสมอกันดีค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะเดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะทอดไปจนกว่ากล้วยของเราจะหมดค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดแผ่นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อนก่อนค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำเชื่อมกันต่อเลยนะคะ ส่วนผสมของน้ำเชื่อมก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย อันดับแรกก็ตั้งหม้อค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ในขั้นตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ เกลือป่นเราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ จะได้ช่วยตัดรสชาติหวานให้มีความอร่อยกลมกล่อมค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาว ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ เพราะจะช่วยทำให้ขนมของเรามีความกรอบนานค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็คนไปจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดีค่ะ โดยในขั้นตอนนี้แนะนำให้คนตลอดเวลาอย่าหยุดมือ ถ้าหยุดมือจะทำให้น้ำตาลไหม้แล้วก็มีรสขมนะ ตอนนี้เราก็ได้คนมาจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ใบเตยลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้ใบเตยกระจายตัวค่ะ พอคนจนใบเตยกระจายตัว จากนั้นก็ใส่เนยเค็มลงไปค่ะ ในส่วนของเนยเค็มเราก็ใช้ยี่ห้อตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ต้องการสั่งซื้อก็สามารถกดสั่งผ่านลิงก์ Shopee ใต้คลิปของเราได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พอเราใส่เนยลงไปเสร็จนะคะ ก็ให้เราคนเล็กน้อยเพื่อให้เนยละลายค่ะ พอเนยเริ่มละลายแบบนี้ก็ให้เราปิดไฟได้เลย จากนั้นก็ยกลงไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ในขั้นตอนการต้มน้ำเชื่อมไม่แนะนำให้ต้มนานเกินไปนะคะ ต้มพอให้น้ำตาลละลาย แล้วก็มีความร้อนประมาณนี้ก็พอค่ะ ตอนนี้แผ่นกล้วยและน้ำเชื่อมที่เราพักไว้ก็คลายร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะแบ่งกล้วยออกมาผสมกับน้ำเชื่อมค่ะ ในส่วนของแผ่นกล้วยนะคะ ถ้าเราทำเยอะแนะนำให้แบ่งออกมาผสมแบบนี้นะคะ น้ำเชื่อมจะได้ทั่วถึงดีค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะแบ่งน้ำเชื่อมนะคะ ออกมาผสม และในขั้นตอนการผสมน้ำเชื่อมนะคะ เราจะใช้วิธีการเขย่าแบบนี้นะคะ ก็ให้เราทำอย่างเบามือ เพื่อไม่ให้แผ่นกล้วยของเราแตกหรือว่าหักค่ะ ส่วนในขั้นตอนการผสมแผ่นกล้วยและน้ำเชื่อม เราจะไม่ใช้วิธีการคนผสม เพราะจะทำให้แผ่นกล้วยของเราแตกหรือว่าหักได้ง่ายค่ะ แนะนำให้เขย่าแบบนี้นะ เพราะจะทำให้น้ำเชื่อมและกล้วยของเราเข้ากันดีค่ะ พอเขย่าจนเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำกล้วยนะคะ ที่เราเขย่าเมื่อสักครู่ผสมกับน้ำเชื่อม มาเทกรองแบบนี้ค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้เราจะไม่แช่กล้วยของเราไว้ในน้ำเชื่อม ถ้าเราแช่กล้วยไว้ในน้ำเชื่อมนะคะ จะทำให้แผ่นกล้วยของเรามีความนิ่ม เวลานำไปทอด แผ่นกล้วยของเราจะไม่กรอบนะ โอเคค่ะ พอเราเทแยกออกจากน้ำเชื่อมเสร็จ เราก็จะนำไปพักไว้ เสร็จแล้วเราก็จะทำไปจนกว่ากล้วยของเราจะหมด โดยในขั้นตอนนี้ถ้าน้ำเชื่อมเหลือนะคะ ก็แนะนำให้เก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลยนะ พอเราจะฉาบกล้วยเราค่อยนำออกมาผสมได้ค่ะ ในสูตรน้ำเชื่อมที่เราให้ในวันนี้ ก็สามารถใช้ได้กับเผือกฉาบ มันฉาบ หรือจะใช้กับฟักทองฉาบก็ได้ค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะทำให้เสร็จค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผสมกล้วยและน้ำเชื่อมเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปฉาบกันเลยค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำมันรอจนร้อนดีแล้วนะคะ ส่วนไฟที่ใช้ก็ใช้เป็นไฟกลางค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่แผ่นกล้วยลงไปทดสอบก่อนนะคะ พอใส่แผ่นกล้วยลงไปทดสอบนะคะ ถ้าลอยตัวขึ้นมาเร็วแบบนี้ก็แสดงว่าน้ำมันใช้ได้แล้ว จากนั้นเราก็จะใส่กล้วยของเราลงไปฉาบค่ะ ส่วนไฟนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นไฟกลาง อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะ เพราะจะทำให้น้ำเชื่อมไหม้ค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะกลับด้านกล้วยไปมานะคะ จนกว่าแผ่นกล้วยของเราจะสุกเหลืองดีได้สีตามต้องการค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำเชื่อมจะไม่เกาะแผ่นกล้วยนะคะ สูตรที่เราให้ในวันนี้เป็นสูตรที่เราทำขายจริงค่ะ และน้ำเชื่อมก็เกาะแผ่นกล้วยดีด้วยนะคะ โอเคค่ะ พอกล้วยของเราสุกดีจากนั้นเราก็จะตักขึ้นค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน พอตักกล้วยขึ้นไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นก็รีบนำกล้วยนะคะ ลงไปทอดรอบใหม่ ในขั้นตอนนี้อย่าพักไว้นานนะ ถ้าพักนานเกินไปจะทำให้น้ำเชื่อมที่อยู่ก้นกระทะไหม้ค่ะ แล้วก็มีรสที่ขมนะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะกลับด้านไปมาจนกว่าแผ่นกล้วยของเราจะสุกดีค่ะ วิธีสังเกตก็ให้เราสังเกตที่ฟองอากาศ ถ้าไม่มีฟองอากาศนะคะ ก็แสดงว่ากล้วยฉาบของเราสุกดี เราก็จะตักขึ้น หรือใครที่ชอบสีเข้มมากกว่านี้ก็สามารถทอดต่อได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ฉาบกล้วยเนยน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อน ในขั้นตอนนี้จะสังเกตว่าแผ่นกล้วยของเราสวย และที่สำคัญสีน่าทานมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อนก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าเสียงกล้วยของเราก็กรอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้คลายร้อนก่อนค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีทำกล้วยฉาบเนยน้ำตาล สูตรนี้สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้ค่ะ และเป็นสูตรที่เราทำขายได้จริงนะ ในส่วนของการบรรจุนะคะ ก็สามารถกำหนดราคาได้เองเลยค่ะ ส่วนขนาดของถุงก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะสำหรับถุงนะคะ ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์พิกัดของร้านค้าไว้ให้ใต้คลิป สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ Shopee ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะให้ฟังเสียงแผ่นกล้วยของเรานะคะ ว่ากรอบมากเลยค่ะ กรอบอร่อยลงตัวมากเลยค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ก็จะออกมาหวานกำลังดี สำหรับท่านไหนที่ชอบหวานมากกว่านี้ ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้นะคะ ส่วนวิธีเก็บรักษาให้ได้นานหนึ่งเดือน ก็สามารถเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดให้สนิท หรือจะบรรจุใส่ถุงแบบนี้ก็ได้ค่ะเก็บให้พ้นจากแสงแดดนะคะ เพราะถ้าโดนแสงแดดจะทำให้น้ำมันของเรามีกลิ่นเหม็นหืนเร็วค่ะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ แนะนำทอดรอบที่สองให้ใช้เป็นน้ำมันใหม่จะดีที่สุดค่ะ ถ้าทำขายนะคะ เพราะจะทำให้ขนมของเราเก็บได้นาน โดยที่น้ำมันจะไม่เหม็นหืนค่ะ โอเคนะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ถ้าท่านไหนที่ยังทำไม่สำเร็จนะคะ หรือยังไม่เข้าใจก็สามารถเม้นมาสอบถามได้นะคะ เราจะตอบให้ทุกคำถามที่เราสามารถตอบให้ได้ค่ะส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ